สนใจแล้วเนาะ
ทักเฟซเลยครับทักเฟซเลยครับ
ข่อยมักคนใส่เสื้อสีเขียว
เยี่ย
สวัสดีครับ ผมแบก ผมแบก
สบายดีท่านผู้ชมเด้อคือมื้อนี้เฮาสิ
จีบสาวไทย
คอนเทนต์จีบสาวไทยบ่เจียอยากมาหาสาวไทยแล้วก็เบาคำสีเพิ่นว่าเมื่อยแห้งพิษกับสาวน้อยก็เลยอยากมาหาสาวไทยเพิ่นว่าข้อยก็เลยว่าเอ้าโอกาสมีแล้วสีเพราะว่ามื้อนี้ก็สิมาจีบสาวในเอซ่าจีบได้ก็ให้เอาเลยสาวน้อยก็อนุญาต ว่าแต่เขามักสาวน้อยว่า สาวน้อยก็เว้าในใจว่าเบิดในประเทศลาวนี่ก็สิมีแต่ข่อยมักผู้เดียวคือสิมีคนมักเจ้าดอกว่าซั่นเบาสีก็มั่นใจในตัวเองนะว่ามันต้องมีคนมักแน่หั่นแหละ ก็เลยว่าสิมาจีบสาวในเอซ่าเนาะทุกคนมื้อนี้ เป็นสาวไทยเนาะ เดี๋ยวเราสิมาแคปหน้าจอก่อน โซสเต็ปการจีบสาวไทย คือนี่ข่อยนี่บ่อยากจีบนะจีบไปเขาก็จื้อหน้านะเขาฮู้ว่ามีเมีย
จะนอนอีก10 20 นาทียังบ่คิด
เขาฮู้ว่ามีเมียนะ เบิ่งไปเลยแล้วนี่สิยากหยังนี่ อุ้ย
โอ้มาแล้ว ยิบหนายิบตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสวยมากนะครับ
ฮะ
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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิกกี้ครับ
ชื่อเฟรมแล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อเจียครับ ชื่อเจีย
เจียไหน
อะ
เช่นไหน
ยัง
นี่อย่าง
อยู่จังหวัดไหนครับ
มึงหัวเห็ดหยังมึงหัวเห็ดหยัง
หัวเห็ดหยัง
ไว้หนังอีสาน
เออหัวเห็ดหยัง
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์โอ้ยถ้าได้ว่ากาฬสินธุ์วะมันใกล้ๆกันยังวะ
ทางแล้วผมได้ทางเวียงเลย
ทางเวียง
<laughs> ทางอุบลใช่ไหมครับ
แล้วอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ลาวครับ
อยู่ปากเซครับ
น่า
ปากเซไม่เคยไปอ่ะ
เคยไปไหมครับ
มึงเคยไปไหม
เคยข้ามมาลาวไหมครับเคยข้ามมาลาวไหมเลยครับ
เคยไปเที่ยวไหม
ยังไม่เคยค่ะ
โอ้ต้องลองแล้วครับต้องลองเอาผัวลาวแล้ว โอ้ต้องลองข้ามมาลาวแล้ว
หัวละ อ่า
<laughs>
มึงเคยไปปะ
มึงเคยไปบ่
เคยไปอยู่
มึงเคยไปลาวปะ
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ผมเคยไปอยู่เดียว
เคยไปสองรอบ
อยู่กับใครครับ
มาทำไมที่กาฬสินธุ์
ผมไปเที่ยวครับ ผมไปเกือบทุกจังหวัดอยู่ในไทยนะ
ที่ไหน
แย่แล้ว
เกือบทุกจังหวัดผมไป
หนองคายผมก็ไป
<laughs> นั่นน้องก็โอ้ยน้องคาย บ่อนมัน
ในประเทศไทย
ประเทศไทยธาตุพนมผมก็ไป
ครับ นาน
เกือบทุกจังหวัดเหรอ
อืม
ธาตุอีหังผมก็ไป
เมื่อก่อนผมเป็นคอนวอยผม
แม่น้องเคยเห็นธาตุอีหังไหม
ไปคอนเสิร์ตครับ น้อง
ฮะ
น้องเคยเห็นธาตุอีหังไหม
เอาใหม่ได้ไหมไม่เข้าใจ
ธาตุอีหัง
ธาตุอีหังน้องเคยไปเที่ยวไหมธาตุอีหัง
อิงหังอิงหังอิงหัง
ลาวแล้วยังบอกหามมาเลยจะไปเคยเห็นธาตุอีหังไหม
โอ้
โอ้
มันยังบ่เคยไปเด้อลาวอ่ะ
เออยังบ่เคยไป
โอ้ยังไม่เคยไปเล่าวป่ะ
เกียร์สล็อตไหม
น้องรู้จักยาสล็อตไหม
<laughs>
ฮะ
อืม มาอีกเหรอ
เปิดไม่โอ้ยนี่ยังโอเคเปิด
หายเลย
เจียสลอย
อยู่กับใครครับโอ้อยู่กับผัว
เพื่อน
เพราะจัง
พูดเพราะจัง
เอามาที่คำสี โอ้
พี่
เอาน้องๆเอาไปแล้วเพิ่มมาไปใหม่ล่ะ
ข่อยแล้วปัดไปใหม่
โอ้ยปัดมาอีกมั้งปัดมาอีกที่โอ้ย
ปัดไป
สิว่าสิถามมาน้องๆรู้จักไหมพี่คนนี้
ถ่ายคลิปมันเลย
รู้จักไหม
เอ๊ะ
Hi.
Hi.
Hi
โอ้ให้ เป็นภาษาอังกฤษอีกโอ้
ใช้มือเลย
You.
โอ้คืออินเดียเนาะเนาะ
I have
เฮ็ดยัง ไง
Thailand half Pakistan, not Indian.
ฮะ โอ้ยถ่ายคลิป
อินเดียอีกโอ้ย
จะสิเฮ็ดคือหรอเนี่ย
ไปทำไม
คนต่างประเทศ
เขาพร้อมสิจีบไปเจีย
มา
ไปเลย
โอ้ยแม่มันผิดบ่บอกเนี่ย
มาที่ละสีเอาดิสี
ใช่วะ
สวัสดีครับ
อืม
โอ้กล้าปัดได้จังไดวะบักสีปอนหน้าเขามาเขา
บังอาจ
ใส่ฟิลเตอร์ให้กูเลยเต้มึงก็ได้
ปัดหน้าเลย
มึงแย่มตัวมึงมีฟิลเตอร์เลยนี่
มึงปัดหน้ามา
กาแฟได้
แม่มาหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ปาเดีย
ยังไงครับมันได้คนงามๆแน่กระเทินสีผู้มีแต่คู่กกหมอกกใหม่ไป
อืม เซไปกินพวกเผาจัก นี่รถตัวนี้
มา
จักอีจัง
อืม
เติมตัวไหนมันได้เจ้าหน้าที่เลย
เติม8เหรียญ
สบายดีเด้อ
เติม10 เหรียญ
สวัสดีสบายดีทุกคน
มื้อนี้ ขออนุญาตน้องหน่อยเนาะจีบผู้สาวในเอซ่า
ข้อยก็นั่งค้างอยู่นี่
ใช่แหละบ่เห็นสู้หน้าสู้ตาอีสัง
โอ้ยโซ่จังโอ้จะแบบไร
มันบ่ทันเลิกนะเว้ย
เด้ๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นหน้าเขา
ซาโบซาโบ
โบโบโบซาโบโบโบ
โอ้โบโบ
โบน้องแตะ
โอ้ไฟดับเหรอครับ
โอ้ครับโบครับโบงามจริงเลย
อ๋อที่บ้านไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
บ่เอา
<laughs> โอ้เห็นคนบ่สวยก็อยากจีบอีก
กระดูกขนาดเนาะ
อืมไปทำไม
ดูดเอาเนาะ
ยังให้กูมีอัน
มันบ่ถือคนงามเฮ้ยคืออยู่เบิ่งจากสุดคืออยู่นี่เบิ่งจากสุด
พูดคนรุ่นผู้ยืนกอดเอิก
สวัสดีครับ
ฮะ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่หรอก
โอ้เขาจักกูเขาจักกูเขาจักกู
อ้าว
ข่อยวะ
โอ้
นักร้องใช่ไหมที่อันนั้นอ่ะ
อ๋อบ่แม่น
นี่เขาจื่อเพลงมึงเขาจื่อเพลง
น่าเออ
อ้าวใช่ใช่
มึง
ที่เพลง
ใช่ใช่
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้เหรอ
คนเสื้อเขียวใช่ไหมครับ
เขาเสื้อเขียวไหม
เขียวหัวเป็ด
เขียวหัวเป็ด
<laughs> คุณสมัครงาน
คนนี้บ่ครับ
คนเขียวหัวเป็ดใช่ไหมครับ
โอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวกลับมาวะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
ชื่อ
ใช่ไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยครับพี่ใช่ไหมใช่ไหม
เลิศเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม เป็นอะไร
โอ้ยใช่นั่นน่ะ ใช่ไหม
อยู่จังหวัดไหนครับ
แบบเลย
นี่คือตอบ
เยอะ
จีบไหมจีบไหม
สงขลาค่ะ
สงขลาคนใต้นี่
แต่อย่า
อ่าใช่ใช่เอ้าคนใต้เหรอตัวคนไหน
ใช่แล้ว
คนใต้ ผมพี่เป็นคนใต้
เฮ้ยไม่เดี๋ยวนี้เป็น
นี่คนนครศรีคนคอนศรีนี่
คน
นี่เป็นคนคอนคนคอน
ซี่
เป็นนักร้องคนที่ปืน
แต่อย่า
ซี่ธรรมราช
ซีอินคอนซีเกตนี่
ชิเกตกรีดยางนี่
อุ้ย สรุปว่าใช่ไหมอ่ะสรุปว่าใช่ไหม
ครับ
ไม่ที่มันร้องเพลงไอ้นั้นน่ะ
ที่มันร้อง
ที่มันร้องเพลงนั้น
มันร้องเพลงอันไหนนะ
พูดจำปรือมองเหรอ
เพลงเขาดัง นี่ใส่ใจได้เก็บมอง
หน้านี่เหรอเคยได้ยินกูบอกได้
บ่แม่นแล้วคนละเพลง
คนละเพลงครับ
ใครมองก็ได้ใจเธอ
น่า
เสียบตลอด
ไม่จำได้ใส่ใจได้เก็บมองเลยเดี๋ยวก็เลยคนละเพลงใช่ไหมใส่ใจได้ใส่มองใส่มอง
คนนี้ร้องอันนี้เป็นคนนี้ร้องเสื้อเขียวร้อง
ผมเบเกอร์ผมเบเกอร์นะจ้าอ้อ
ใช่
ไปเอาเบรกลมยาวนะเดี๋ยวเขาสิมากค่ะลมยาวลมซ้ำแบบให้เขาคิดฮอดแล้วก็ไป
นี่มีตรงไหน
สิว่าตัวเองโล
เออ
ยื่นกอดเอิกทาเบิ่งอยู่
โอ้มาสู้พวกเขาโดนล่มอยู่นี่กะ ว้า
เครื่องV8เลย
สร้างน้ำสร้างน้ำ
ผมเห็นหรอโทรศัพท์รักกันเสือก
เมื่อกี้สร้างน้ำมากอยู่
ได้อยู่สีเอามาสี
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้เสียงหล่ออีก
โอ้ยบอกเล่าก็ได้บอกเล่าก็ได้
นาเขามันออกว่านาเขามันออกเล่าพนันผมเหรอ
คอยเป็นเรา
อีหยังเกาะ
นาเขามันออกเล่าพนันผมเหรอ
บอกกับมันขึ้นทุ่งประเทศไทยไงประเทศลาวไง
โอ้ย
มีแวนทุ่งเว้ย
สบายดีเจ้า
คันไปถึงขึ้นทุ่งเกาหลีนี่เขาของเกาหลีเลย
อันยองเชียว
ยองเมเซโย
อยู่จังหวัดใดครับ
เลย
ที่จังหวัดสุรินทร์จ้า
โอ้ใกล้ใกล้ใกล้
เอาทุเรียนแถวอุบล
ไกลได้จะเคยไปเลยบ่
ข้ามแม่น้ำไปกันหอดแล้วค่ะแม่น้ำโขง
แน่ ถามหามึงสิ
แบบนี้ต้องไปเที่ยวตาดฟาน
ทำไมต้องเปิดตา
อยู่เมืองอยู่แถวใดนี่ประเทศลาว
แถวส่งเมฆแถวส่งเมฆ
ปักเซ่ครับ
ปักเซ่ครับ
เออส่งเมฆนี่ไก่
เราก็เล่าเถอะเนาะ
มันอยู่ติดอย่างเยอะอยู่ติดมุกดาหารติด
อุบลจ้ะ
ติดอุบลติดอุบล
อ๋อติดอุบล
ติดอุบลครับ
ใกล้ๆอย่างเงี้ยขับไปขับมาหากันอยู่
แมนบ่ไกลดีกัน
โอ้โหน้ำหมู
ซื้อหยังครับซื้อหยังครับ นานี่
เบียร์เรามันแสบ
เบียร์ลาวแซ่บครับ แต่ผู้บ่าวลาวแซ่บกว่าเสือเขียวนี่ยังแซ่บ กระดูกพลอย
กลัวแบบนี้กูต้องประมาณ3 ชั่วโมง
กระดูกพลอย
โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
จ้า
มีแฟนยัง
ผมยุ่งจะจอย
นี่จอบ
อีหยังนอกบันนี้
มีแฟนหรือบ่
ฟังว่าเรื่องอีหยังก็
บ้านเจ้ามีแฟนหรือบ่
อ๋อถามว่ามีแฟนเราบอกบอกจังไง
นั่นแหละครับ
บอก
อ๋อประเทศนี้มี
นี่
โอ้ย
ว่าให้มีสนใจอยู่บ่
สี่สิบไปยังไงมันนี่
สนใจ
สนใจเสื้อขาวไหม โอ้ยหัวใจ
ทำไมเสื้อเขียวเขาพูด
<laughs>
เขาเมาครับ
ลิ้นพันกันเหรอ
โอ้น้ำแข็งโอ้น้ำแข็ง
บ๊ายบายนะครับ
จ้า
เดี๋ยวจะพาไป
<laughs> อย่าไปอย่าไป
ยังติดใจอยู่เนาะ
เดี๋ยวอย่าพาไป
เดี๋ยวพาไป ยังวะ เดี๋ยว
อย่าพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไปทางวัดเนาะเอาบอกเล่าตัว
ข้าค่อยดัง
นี่
ไม่สั่งซุปเบอร์ซุปบาร์ไป
คือเบอร์เลย
ใช่แล้ว
ปิดกล่อง
สวัสดีซะเบอร์
หัวบ้านออกหรือมันอยาก
ฮะ
มีใจ
เขาเปิดกล่องเขาเปิดกล่อง
เอาเปิดก็
เปิดกล่องไหมครับ
แม่ไม่อ่ะ โอ้
แม่นเลยเจียแม่นเลยเจียนี่
แม่นเลย
สวัสดีครับ
สบายดีค่ะ
ว้ายคนมักจะให้ประเภทซองนี่ โอ้ยข่อยจะไปหาเจ้าดิ
เป็นบอนี่
ข่อยว่าถ้ามีแฟนนะข่อยมักจะให้ประเภทซอง
คนขนาดซื้อเบกือแม่นบอ
มึงเอ้ากูบอกคำบอกว่ากูสับ
หน้าคล้ายคือเบกือ
แมนครับ
แบสี
อ๋อ ข่อยซื้อแนนซี่เด้
แนนซี่
นั่นคือว่า
เดี๋ยวก็เจอเจียซี่
มาเจอกับพี่ชายพี่ผมไหมครับ เจียซี่ครับ
โอ้ยน่าฮักขนาด
ไอเจีย
นะฮะไอเจีย
สนใจ
ทักเฟซเลยครับทักเฟซเลยครับ
ข่อยมากคนใส่เสื้อสีเขียว
ไอเจีย ไอเจียคือเดี๋ยว
เจียยังเกินแล้ว
ขอเฟซ
ขอเฟซแล้วเกินแล้วดิ
ลูกไข่อีพ่อเจ้าได้บอ
นั่นไอเจียละหมักเจ้าขอเฟซเลยขอเฟซแล้ว
ขอเพชรดิขอเพชรนะ ขอเพชรนะ
ขอเฟซแน่
ขอเฟซด้วยครับ
ขอเพชรนะครับ
เอาไลน์เลยค่ะ
เดี๋ยวได้
ได้
ไอเจีย
เอา
ไล่ที่ไล่ที่ไล่ที่
ได้เห็นแล้วนี่
ตั้งแม่ไล่ตั้ง
ต่างไล่สำครับ ขอเฟซได้ไหมครับ
ขอเฟซไลน์เจ้าของต้อง add เป็นเพื่อนก่อนเด้
แอดสโบ789ใช่ไหมครับ
โอ้แม่
โมเมนต์
นี่ว่า4 5 6
ถามแม่จังหวัดใด
เดี๋ยว
แล้ว
อยู่
เขาถามอ่ะใส่เขาได้ค่ะ6 5 8 5 9 60
ไอเจียว่าจะได้
59 58 58หรือ59
58หรือ59
59 59
32จ้า
อยู่จังหวัดใดนี่
อยู่ในไทยค่ะ
เอ้า
ไทยค่ะ
ไทยแล้วจะอยู่จังหวัดใด
อยู่จังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้สงขลาปัตตานีสงขลา
สงขลาอยู่ใต้
อยู่ใต้อยู่แล้ว
ใต้
ใช่ค่ะ
ปัตตานีสงขลา คือว่าอีสานป่ะ
ว่าวได้
เว้าได้เนาะ
แม่น
เสียง
ยังจะไปแต่มาหากินอยู่
เอาที่ซบตาที่
ถ้าจอยยี่เราคอยบ้าจะไปไกลแต่ได้จะจูบจะได้แห้ง ไม่บอกเลย เขาจะจูบจะได้บอก
ไอ้เจียแล้วเขินแห้ง
ไปเลย
ไปยังเกาเบียร์
ยังไปใช้แล้วนะ
เบียร์
เจียมหมักแห้งได้แบบนึงเคยจูบจะเด้
สเปกเจียมากสเปกเจียจะได้
สี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงเอปะเนี่ย
ไว้
เอที่ไหน
โนโน
บีชัด
โอ้
ส่งเอ
โอ้ย
ไว้จริงเลย
พากันเห็นยังอยู่เนาะ
ต้มกระท่อมบ่ครับนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำไม่เจอ
ครับอยู่ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ คุณพลอย
ประจวบค่ะพี่
โอ้
ประจวบ
ที่คัน
ประจวบเนี่ยประหยัดได้คนประหยัดได้ประจวบ
แถวนี้มีแต่
ประจวบประจวบทีละขัน
พี่คนที่ไหน
ปลูกแตงหอยแถวประจวบ
คุณลาวครับ
ๆอ้าว
มันเป็นจะไรพี่เกาะอยู่แล้วว่าคุณเล่าพี่เกาะเนาะอย่าสูบยาของมึง
นี่อาเจียเอาบ่
เจียบ่
โอ้ย
เอาแต่สาวสองอ่ะเจียว
ปิดกล่อง
กูถ่วง
ม้วนเทื่อหนึ่งนี่เป็นร้อยไปเลยนี่
ชั่วโมงอ่ะนี่
9 โมง
อาเจียเจียเจียอ๋อสมัยเป็นจัง
โอ้ ชอบเป็นอะไรสมาเดียวน่ะวิทย์พี่นานี่มัน ไหนไหนที่น้อง
สวัสดีครับ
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 โอ้ยอยู่นี่นะ
ทำอะไรกันอ่ะ
กินเบียร์อยู่
กินเบียร์อยู่ครับ
ดื่มเบียร์อยู่ครับ
ผู้บ้าหลายเลยอ่ะ
อ้าวมาคนใดเลือกเอาเลยครับบุฟเฟ่ครับ199
คือสองคือสาม
นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
เอาลูกเอาลูก
หมายถึงว่าแฟนนั่งอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
เห็นนะเว้ยกล้องเขาเอียง
เห็น
ไม่เห็นนะ
พี่น้ามาอยู่บนในดอน
พี่นะเขาบริเห็นนะ
อยู่จังหวัดใดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนน้อง
อยู่โคราช
โคราชโคราชบ้านเอง
พี่หมอแต่ว่าโคตรอ่ะ
บอโคราชกับโคราช
โคราชคนบ้านแขมใช่ไหมครับ
แถวอีสานเหนือ
เคยไปอยู่นะโคราช
โคราช
ฮะ
โคราชแถวไหนนะครับ
แต่แถวโคราชอะไรเนาะ
แถวโคราชด้วยครับ
สูงเนิน
สูงเนินโอ้
อำเภอสูงเนิน
ไปทางไหน
เคยแต่ดำเนิน
ดำเนินการ
แต่งตัวสิไปไสเนาะ
ไปเที่ยว
สิแต่งตัวสิไปเที่ยวไสล่ะครับ
ไปหาอ่าน
ธรรมดา
โอ้ยแต่งตัวธรรมดาเลยเนี่ยสายเดียว
ถ่ายรูปเล่น
โอ้
โอ้ เดี๋ยวนี้มากเว้ย
ต้อง
มาก
มากได้เจ้า
พี่ชายผมชอบคุณมากนะครับ
อะไรนะ
กินเบียร์ไหมน้อง
แน่
ชื่อหยังครับ
สาวหมู
ฮะ
ชื่อว่าจังไดครับครับ
สาวหมด
ชื่อตอง
ตอง
โอ้ชื่อตอง
ตอง
พี่ชายผมชื่อตำนะครับ
ไปกองกุ้งดิจ้ะ
น้องใบตอง
อะไรนะ
พี่ชายผมชื่อต
<laughs> น้องคนนี้ชื่อปีครับ <laughs> น้องเมื่อกี้นี่ชื่อปีครับ
ซื้อของกับพี่เลย
ชื่ออะไร
มากตอง
พี่ซื้อปีกล้วย
ไม่แน่สิ
อุ้ย คือว่าอะไร
บ้านพี่
เนี่ยเอาชื่อปีดีครับ
น้องน้อง
เออไปฟาดไปได้ไหมนะ
เอาหลายๆคนในตีมันจึงมีสีสัน
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยนี่คุณได้กล้องมาเปิด
คุณไม่เปิดกล้องอะไรมาสวัสดีได้ไง
สาวนักเรียน
โอ้โห
น้องเป็นสาวนักเรียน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 ม
สร้างงาน
โอ้ชิบอกเองดีนะ ดูมาสั่งนะบัดเดียว
มากับว่าโอ้ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ก็ว่าพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จอกไฟนี่
เสียงแบบนี้นี่ต้อง
จอกจะวะ
40
กินเบียร์
มันคือบุเจอแบบ
บ่เจอ
อ้ำอีสังนะอ้ำพัชรภาแพนเค้กฮะ
เออมาเลย
สวัสดีครับ
โอ้ยแม่น้อง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะที่คน
เป็นคนประเทศลาวเหรอ
ใช่ครับ
แม่ละจ้า
อ๋อ
อ๋อ
อยากไปเล่นลาวอยู่เด้
เด้
มาครับ
ก็มาตี
อยู่จังหวัดไหนครับ
ก็มาตี
อยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ใกล้กัน
ใกล้ใกล้
ครับเฮ้ยมาทางเลี่ยงกันเลย
นี่พี่สีเขียวนี่อยู่107
เคยได้ยินไว้107
ไม่ใช่ร้อยเอ็ดว่ามีได้107
เคยมาเที่ยวลาวป่ะครับ
บ่ทันเคยอยู่ค่ะก็สิไปอยู่
นี่ไอเจียพอดีเลย มีไกด์ป่ะครับ
มีไกด์ครับ พี่ชายผมเป็นไกด์
รู้จักร้อยเอ็ดอยู่บ่ซุมเจ้า
เคยรู้จักครับ
ยังก็
กูจักสุดเอ็ดอยู่วะจัก
โอ้
เคยไปอยู่ครับ
ผมไปเป็นประจำครับโลตัส
เคยไปอยู่จ้ะ
ผมเคยไปเซ็นทรัลอยู่ครับ เซ็นทรัลบิ๊กซีผมก็ไปครับ
ผมไปเบิดครับ
ร้อยเอ็ดบ่มีเซ็นทรัลเลย
อ๋อ
โมมี่ป่ะ
บ่มีบ่มี
มีแต่บิ๊กซีที่มีแต่บิ๊กซี
ผมเคยไปซื้อแมคโดนัลล์อยู่ครับ
บิ๊กซีกับอันน่ะ
คือเลย
ยังวะ แมคโคร
ผูกไมโก
รู้จักมหาสารคามบ่
รู้จักครับ มหาสารวัตรสารวัตร
มีแฟนหรือยังวะ
นี่
นี่ทำไปดิ
สอบพี่ชายผมครับ เขารอเจ้าของธุรกิจเจ้าของตลาด แล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองปากเซ ก็ เขาไปทำงานอยู่นั่น
เป็นที่หยัง เป็นที่หยังให้งานอยู่หัน
เขาเป็นคนคุมครับ
เขาเป็นคนคุมงานครับ
คนคุมแบบ คุมหลังคาอะไรประมาณนี้นะเขาเป็นก่อสร้าง ทำงานก่อสร้าง แม่นครับ
Bigyai seehalad โอ้ ไผน้อ
โอ้ ไผน้อ
คือบ่ไปเที่ยวครับ
น้องเจ้าว่า
น้องเจ้าว่า
เขาบอกบ่จักอยู่ดา เขาว่า
คือบ่ไปเที่ยวครับ คือนอนอยู่ห้องครับ
ไปเที่ยวไสค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวลาวอยู่
มาติ
จักหน่อยเจอกันอยู่ตะวันแดงเด้
ไปเวียงจันทน์
มีบ่ตะวันแดงอยู่อันนะ ร้อยเอ็ด
จักหน่อยเจอกันตะวันแดง
โอ้ เราจะฮอดตะวันแดงหวา
โอ้ โอ้ ลาวว่าหน้า
ดูหน้าก็ขี้เหล้าอยู่แล้ว
ว่าลาวว่าหน้าบ้านนอกนะ จะบ่เคยไป ลาวว่า
โอ้
บ่ได้ว่า
แต่ตะวันแดงอยู่ร้อยเอ็ดมันสิน้อย บ่ส่ำอยู่อุบล
โอ้ เคยไปอุบล
งาม
ผมไปไทย
ข้อยเคยไป
เกือบทุกจังหวัดอยู่ในไทยนะ
กูเคยไปได้ อันนั้นตะวันแดงอยู่ร้อยเอ็ด
แม่นบ่
มันก็ไป
ไปกับอ้ายน้อยเด้ อ้ายตัวเราขับ 10 ล้อ
ไอ้เจีย นมใหญ่
โอ้ โอ้ นี่จักแกของแท้เคยฉีดซองอยู่
สวัสดีครับ
แม่น
แม่นๆ
สบายดีครับ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ฮะ บิ๊กเลยมานี่
เหมือน ใช่ไหม
เหมือนหยังครับ ครูไพบูลย์ หรือว่า
สิ
อยู่จำปาสักครับ จำปาสักปากเซครับ
ผู้บ่าวปากเซ ผู้บ่าวปากเซ ไทยนะเด้อ
โอ้ ก็ซอกสาวไทยอยู่ซั่น ผู้บ่าวปากเซก็ได้
นี่ครับ พี่ชายผม
ชื่อหยังกันแน่ล่ะหั่น
ชื่อหยังกันแน่ล่ะหั่น
ชื่อจะได้หะ
อาปอด อาแปด อาแงด อาแทด อยู่เป็นกลุ่มเป็น
โอ้ อยู่เป็นกลุ่มเลย
พากันเฮ็ดหยังน้อเนาะ มากินตำบักต้องมันจะได้
เดือน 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 โอ้ กินเบียร์ โอ้ เอา ตำ ตำ ตำ
โต๊ะสนุกเกอร์
เอาที่ ตำที่
เบียร์ลาวแซ่บคักเด้อ
นี่ไฮเนเก้นตัวนี้
ผู้บ่าวลาวแฮงแซ่บครับ นี่ หวานจ้วยๆ นี่
หวานอยู่บ่ บ่แม่นขมปีหลีติ
โอ้ย บ่ขมจะดี โอ้ย หวาน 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 ทั้งหวานทั้งแซ่บ
อะไรหวาน อะไร
เบียร์ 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 เบียร์
น่า
เอา คือจังกินเบียร์